สวัสดีครับพบกับ Makkaton Share ช่องหลากเนื้อหาไม่เหมือนใครครับ อยู่ในช่วงคอนเทนต์7สถิติ คลิปวันนี้ครับจะเสนอ 7 สโมสรที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษมากที่สุดกันไป มาเริ่มกันที่อันดับ 7 ครับ ซึ่งมี 2 สโมสรได้ไป 6 สมัยเท่ากัน ได้แก่สิงโตน้ำเงินครามเชลซี แบ่งเป็นดิวิชั่น1 1 สมัย และพรีเมียร์ลีกอีก 5 สมัยครับ อีกทีมคือแมวดำซันเดอร์แลนด์ได้แชมป์ตอนเฉพาะดิวิชั่น1อันดับ 6 ได้แก่ สิงห์พยองแอสตันวิลล่าได้ไปทั้งหมด 7 สมัยครับ เกิดขึ้นในตอนที่เป็นดิวิชั่น1อันดับ 5 ได้แก่เรือใบสีฟ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับ ได้ไปทั้งหมด 8 สมัย แบ่งเป็นดิวิชั่น1 2 สมัย และพรีเมียร์ลีกอีก 6 สมัยครับ อันดับ 4 ได้แก่ ทอฟฟี่สีน้ำเงินเอเวอร์ตันครับ ได้ไปทั้งหมด 9 สมัย เกิดขึ้นในตอนที่เป็นดิวิชั่น1อันดับ 3 ได้แก่ปืนใหญ่อาร์เซนอลได้ไปทั้งหมดครับ 13 สมัย แบ่งเป็นดิวิชั่น1 10 สมัย และพรีเมียร์ลีกอีก 3 สมัยครับ อันดับ 2 ได้แก่หงส์แดงลิเวอร์พูลได้ไปทั้งหมด 19 สมัยครับ แบ่งเป็นดิวิชั่น1 18 สมัย และพรีเมียร์ลีกอีก 1 สมัยครับ และอันดับหนึ่งของเราได้แก่ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับ ได้ไปทั้งหมด 20 สมัย แบ่งเป็นดิวิชั่น1ครับ 7 สมัย และพรีเมียร์ลีกอีก 13 สมัยครับ ก็จบไปแล้วครับกับ 7 สโมสรที่คว้าแชมป์ลีกสูงสุดของอังกฤษมากที่สุด คลิปหน้าครับจะเสนอ 7 สโมสรที่เก่าแก่ที่สุดในพรีเมียร์ลีกกัน อย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวันนี้ขอสวัสดีครับ